อย่ามัวนอนรับทับหมอนลูกเอออย่ามัวนอนรับทับหมอนอย่ามัวนอนรับทับกินนะครับนะเอาไปกินหลายแล้วในประเทศอินเดียนี่ศาสนาพุทธเด้อศาสนาพุทธเดี๋ยวนี้ฮินดูเด้อพระพิฆเนศนี่เป็นศาสนาของฮินดูเด้ออย่าไปว่าไปเผลอตามเขาเด้อพระผู้รักผู้ใหญ่ก็ว่าเต๋อเผลอตามเขาไปด้วยจากของเขาของเองไม่ต้องรู้เรื่องเลยนะครับนะเออเอาพระพิฆเนศมาโฆษณาจะเป็นดิบเป็นดีทำไมไม่โฆษณาพระพุทธเจ้าของเราหรอกนะครับนะนี่เขาเรียกว่าไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเอาของอสม หลวงมาขุนวิเศษของอสมหลวงมาขุนวิเศษนี่อดีตประธานอสมหมู่ห้านะครับนะดิเอาโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาโมทนาเอาแม่ทิพย์ลุกมาที่ได้ยกที่ได้ยกนี่ที่ได้ยกของแม่ทิพย์ไทยทวี แต่งชุดขาวมาเลยวันนี้นะแต่งชุดขาวมาหลานก็มาด้วยเอาพอเงินตีสายพระคุณบาสนับสนุนน้ำปานะกาน้ำปานะน้ำปานะเด้อ ให้บริสุทธิ์ขอให้หลุดพ้นพ้นใจกุศลจิตใจผ่องใสเจ้าภาพน้ำปานะสักคนละใบ พระสงฆ์ผู้ใหญ่มาลงปาติโมกข์มาแสดงความบริสุทธิ์มาแสดงความบริสุทธิ์ปาติโมกขสังวรเข้ามารับพรพระปาติโมกข์ให้มีโชคใหญ่หายทุกข์หายโศกพระสวดปาติโมกข์โชคใหญ่เข้ามา เอานี่ของ คุณแม่ติ๋วมาแล้วนี่แม่บ้านของท่านที่ปรึกษานายกวิยาวัจกรวัดหนองบัวปานโมทนาโมทนาโมทนาลูกหลานนี่นะน่าชื่นใจ ไม่หมดรักง่ายไม่แก่รักยากเมื่อคืนนี่ผมดูหนังช่องทรู ดูหนังช่องทรูในพวกหนังจีนมันตีมีดเนาะเอาสายไฟแล้วก็เดินออกมาตีตีกว่าจะเป็นมีดเป็นเล่มนี่นะนี่แหละเขาว่าตีเหล็กเมื่อยังร้อนสุกเหล็กเมื่อยังอ่อนเด้อ
ค่ะทุกค่ะทุกค่ะทุกค่ะ
เอาโมทนาแต่ฝนก็ยังสั่งฟ้าแต่ปลาก็ยังสั่งหนองเดือนสิบเอ็ดสิบสองฟ้าร้องสั่งเสียสั่งเงินสั่งงัวสั่งผัวสั่งเมียสั่งเจ้สั่งเฮียสั่งเมียและสั่งผัว จะรอตอนไหนจะรอหายใจเรือดินสั่งกันนี้ยังจะได้ยกมือโมทนา เอาโมทนาสาธุโมทนาสาธุเออโมทนานี่ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองหัวฟานท่านใจดีมีเมตตาแต่ถ้าไม่ใช่มหารวยให้ก็ลงฝาไปตั้งนานแล้วฝาตายหมดแล้วนะครับท่านมีเมตตาถึงท่านไม่รู้ตาว่าเราไม่พูดไม่ปากก็ให้ความเกรงใจกันเด้อให้ความเกรงใจกัน